Now You See Me ประเทศไทย ถือเป็นฉากที่ผมชอบเหมือนกันนะเนี่ยอ่าคลิปนี้มีการสปอยนะครับ ใครที่ยังไม่ดูและไม่อยากโดนสปอยก็ไปดูก่อนแล้วก็มาคุยกันนะครับ กดหัวใจกดติดตามแล้วก็มาคุยกันทีหลัง คือฉากนี้เกมอ่ะชื่อเกมเพื่อนพระเอกอะนะ มันจะต้องทำทุกวิถีทางให้ยังไงก็ได้ให้ถูกหวย เพื่อที่จะเอามาเป็นคอนเทนต์โปรโมทต้นโพยักษ์เพื่อให้คนรู้ว่าเออมาบูชาแล้วอ่ะแล้วก็ไปซื้อหวยมันจะดวงดีอะไรประมาณนี้แหละและสิ่งที่เกมมันเลือกทำก็คือใช้มายากลในการสลับลูกบอลกองสลากตอนที่ผมดูครั้งแรกอ่ะเออผมดูผมจะเก็บเก็บไว้ในใจละจะไปหักคะแนนตอนตอนรีวิวเพราะมันเป็นไปไม่ได้ถึงจะมีถึงจะใช้นักมายากลยังไง มันก็ไม่สามารถที่จะหลบหลีกสายตากองสลากกล้องวงจรปิดได้เพราะมันจะต้องยืนอยู่กลาง ตัวหนังก็ทำออกมาได้ดีนะ เพราะว่าฉากที่มันจะสลับลูกบอลน่ะในโลกของความเป็นจริงมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะทำให้ทำยังไงให้มันเนียนได้ทุกด้านทุกมุม โดยที่จะหลบหลีกสายตา คือหนังมันกำลังจะสอนปุ๊บมันตัดซะก่อนตัดให้วินขึ้นไปคุยโทรศัพท์ หลังจากนั้นน่ะนักมายากลก็โดนตำรวจรวบ เออ ทีมงานที่วินอ่ะไปจ้างกองสลากเหมือนเขาจะไม่เอาด้วยอ่ะก็เลยตลบหลังแจ้งความพาตำรวจมารวบนักมายากลเสียฟอร์มเสียทรงเลยตำรวจรวบขึ้นรถตังก็ไม่ได้ค่าจ้างสองล้านก็ไม่ได้โดนบิดแถมเข้าคุกอะโคตรหา